สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็มาดู ระบบการทำงานของเครื่องรุ่นประหยัดนะครับ รุ่นประหยัด นะฮะฟังก์ชันก็ปกตินะครับ ปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ อันนี้ limit กระแสนะฮะ start stop นะครับ แล้วก็พันกระแทกนะครับ แล้วก็จะแปะคำเตือนไว้นะครับ คีบขั้วแบตเตอรี่ก่อนเปิดเครื่อง ถ้าคีบขั้วถูกนะครับ จะไม่มีเสียงร้องนะครับ ถ้าคีบผิดจะมีเสียงร้องให้เรากลับคีบขั้วให้ถูก อันนี้ผมคีบขั้วแล้วนะครับ ไม่มีเสียงร้องก็คือเปิดเครื่องได้เลยครับ นะฮะมาเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องก็จะโชว์ แรงดันของแบตเตอรี่ นะครับ ตอนนี้มีแบตเตอรี่มี สิบสองจุดสอง โวลต์ แล้วก็ เลขแอมป์เป็นศูนย์หมดนะครับ เราโยกสวิตช์สตาร์ทขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ศูนย์นะครับ โยกสวิตช์สตาร์ทขึ้นมานะครับ บิดตัวนี้ให้เลยเสียงแก๊กขึ้นไป นะฮะ แบตหกแอมป์ นะครับ แบตหกสิบห้าแอมป์นะครับ ผมก็เร่งประมาณสิบแอมป์ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแบตเตอรี่นะครับ นะฮะก็จะได้ยินเสียงความถี่นะครับ เราสามารถเปิดพันกระแทกได้ นะฮะจ่ายกระแสเป็นช่วงๆ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่คุมความถี่ของตู้เชื่อมให้อยู่ที่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่ที่เหมาะกับการชาร์จแบตเตอรี่มากๆนะครับ นะวิธีการใช้งานง่ายๆครับ มีแค่นี้เลยครับ กับโวลต์ปรับแอมป์ปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ พันกระแทก นะฮะ ตัวนี้ก็คือ start stop นะฮะ ถ้าเกิดมีปัญหาเรากด stop ลงมาเลย นะก็คือจะตัดไฟนะไม่จ่ายหน้าตู้ นะฮะเราสามารถเปิดขึ้นมาได้ นะฮะ อ่า นะครับ นะครับวิธีการใช้งานก็มีแค่นี้ครับ พอเราใช้งานเสร็จนะครับ ลดปุ่มปรับแอมป์ลงมาให้สุดนะบิดให้แก๊กไปเลยครับ ให้ดังแก๊กไปเลย นะฮะ แล้วก็ปิดพันกระแทกลง ปิด stop นะส่วน limit กระแสเนี่ยเราจะเร่งตอนไหนก็เราก็จะเร่งตอนที่เราใช้กระแสเกิน ยี่สิบ แอมป์ นะฮะ อ่าพอไปสักถ้าเกิดว่าเราใช้กระแสเกิน ยี่สิบ แอมป์ไปแล้วเนี่ยหรือเกิน สี่สิบ แอมป์นะครับ เกิน สี่สิบ แอมป์ไปเนี่ยมันจะตัดให้เหลือแค่ ยี่สิบ เราถึงจะมาเร่งตัวนี้เพิ่มขึ้นไปได้ครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานคร่าวๆแบบง่ายๆนะครับ ของเครื่อง รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นราคาประหยัดนะฮะจะไม่มีจอวัดแอมป์เข็มนะครับ ไม่มีระบบ Dual Punch แล้วก็พันยกนะครับ